ส่วนแสงระยิบระยับเป็นหิ่งห้อยเนี่ย ไปเมื่อไหร่ไม่รู้หายไปเลยใช้ไปได้สามกล่องอาการผ้ามัวเนี่ยลดลง
ใครอยากใช้อยากแจ้งอยากเห็น
อา ใช
เหมือนฉัน่ก็ลองมาใช้ดูจะได้รู้ถ้าไม่ไม่ไม่กินมันก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
ต้องกินเองทดลองเองถึงจะรู้
ค่ะ
ว่าดีหรือไม่ดีเนาะ
ตาของป้าพิมพ์ไม่ค่อยดีมองอะไรก็เป็นภาพเบลอภาพมัวแสงระยิบระยับในดวงตามีแล้วก็สู้แสงไม่ได้ ตาก็เบิกเบิกไม่ได้เต็มที่ก็ได้ลองรับประทานดูใช้ไปได้สามกล่องอาการผ้ามัวเนี่ยลดลง จะค่อยๆลดลงส่วนแสงระยิบระยับเป็นหิ่งห้อยเนี่ย ไปเมื่อไหร่ไม่รู้หายไปเลยเราไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะให้มันหายแต่ว่ามันเมื่อมันหายไปมันดีใจไหมคะมันดีใจเนาะเพราะว่าไอ้การที่ว่ามันเป็นแสงหิ่งห้อยเนี่ยเป็นความผิดปกติในดวงตาอย่างมากมายแล้วก็ น้ำตาที่เรา ไหลอยู่เป็นประจำนะคะนะก็ดีขึ้นแล้วล่ะมันอาการที่มันแข็งเกาะขอบแข็งเป็นสนิมที่เขาก็เรียกกันว่าสนิมอ่ะก็ลดน้อยลงแล้วหลังจากที่ทานไปได้สามกล่องนะคะ ในส่วนของอาการระคายเคืองตาเนี่ยนะมันเริ่มมันเริ่มเห็นอาการตั้งแต่กล่องแรกแล้วแต่ว่าพอกล่องที่สามที่สี่มาเนี่ยมันจะดีขึ้นตามลำดับตอนนี้จากการประเมินด้วยตัวเองจากการรับประทานตัวนี้นะคะ การมองเห็นหลังจากที่รับประทานได้หกกล่องอาการดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะจึงมั่นใจ
แสบตาเคืองตาแล้วก็เป็นยักษ์ใหญ่ เป็นยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่วงไปวงมา
ค่ะลอยไปลอยมาบนหน้าบนตาของเรา
อ่า ลอยไปลอยมาบนหน้าบนลาของเรา
ค่ะ
ก็เลยเห็นพวกโฆษณาว่าดีคอนแทคก็เลยสนใจก็เลยโทรไปหาบริษัทแล้วก็ส่งยามาให้แม่กินก็รู้สึกว่ากินแล้วก็รู้สึกอาการดีขึ้นแสบตาก็ไม่มีเคืองตาก็ค่อยหายไปแต่ก็ยังเหลือนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับยักษ์เป็นใหญ่ๆยักษ์ใหญ่วงดำๆ
หยากไย่ ค่ะ แสบตาเคืองตาน้ำตาไหลเนี่ย มันดีขึ้นหลังจากทานกี่กล่องคะ
การไปประมาณสองกล่อง
สองกล่องดีขึ้นใช่ไหมคะ
จ้า
แต่ตอนนี้ก็ยัง อ่า เหลือ อาการวุ้นในตาเสื่อมอยู่
จ้า
ก็คือยัง ตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องใช่ไหมคะคุณแม่
จ้าอาจารย์อยู่ค่ะ
ค่ะการมองเห็นเนี่ยเห็นว่าชัดเจน
ชัดเจนจ้า
อยากให้คุณแม่โชว์นิดนึงค่ะ อ่านกฐินผ้าป่าตรงนี้ให้ ให้โชว์ให้ลูกๆดูหน่อย
โอ้ ขอ
ตัวเล็กๆอะค่ะ
เล็กๆนะ
ค่ะ
ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านร่วมทำบุญในครั้งนี้จงเป็นบุญญานุภาพอันแรงกล้าให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญวันนะสุขะประทุกประการเทอญลงพิมพ์ลาดยานยนต์อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ บอกเลยว่าเป็นแถวสุดท้ายอะค่ะ เป็นแถวสุดท้ายของ
อืม
ของ เอ่อ
ของภาพภาพพระถิน
ใช่ ภาพกฐินผ้าป่าคือตัวเล็กนิดเดียวนะคะ คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามแล้วยังอ่านตัวหนังสือชัดเจน แล้วก็ไม่ต้องใส่แว่นด้วย
ไม่ใส่สักที
ไม่ต้องใส่เลย
ใครอยากใช้อยากแจ้งอยากเห็น
อ่า ใช
เหมือนฉัน่ก็ลองมาใช้ดูจะได้รู้ถ้าไม่ไม่ไม่กินมันก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
ต้องกินเองทดลองเองถึงจะรู้
ค่ะ
ว่าดีหรือไม่ดีเนาะ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับต้อลมนะครับต้อเนื้อต้อกระจกแสบตาเคืองตาสู้แสงไม่ได้นะครับ สอบถามบาสได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ครับ